ตามมาเลย10 บาทเด้อครับ
ไหนลูกเจ๊
เอาให้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ มาชมบรรยากาศ ทางร้านนะ ช่วงนี้ไฟดับนะด้านล่างนี่มืด
ครับผมช่วงนี้ก็
นะครับ ส่วนของเราก็ดับส่วนหนึ่งนะ
ไฟดับนะครับ
ของเรามันจะเป็นสองแปลง หม้อสองลูกนะไม่ใช่สองแปลงนะ หม้อสองลูกนะอีกลูกหนึ่งไม่เป็นไรครับฝั่งนี้นะแต่อีกข้างหนึ่งนี่ ดับนะครับ ออก ไฟมาไม่เต็ม มันมีไฟอยู่แต่มันมาไม่เต็มนะหม้อแปลงระเบิดนะครับ บรรยากาศในช่วง ค่ำๆฮะ
แม่แม่แม่ แม่
ที่ร้านครับก็จะประมาณนี้ฮะ
ขอซื้อน้ำจิ้มเขาไม่ขาย เสีย โอ้ยยังไม่ได้วิวอ่ะ ไปขอซื้อร้านนี้ไป เรื่องเท่าไหร่ แบมแบมครับ ไปซื้อตรงร้านไก่ขอซื้อน้ำจิ้ม20 บาทได้ไหมครับหนูจะไปจิ้มกุ้งว่าร้านไก่เออร้านไก่ตรงนี้ข้างร้านขยะ
ช่วยไม่ช่วย
ข้างร้านขยะ น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มอะไรเนี่ยน้ำจิ้มที่เขียวเขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
ซีฟู้ด
เออ
ครับด้านล่างไม่ดับนะด้านล่างก็ดับเป็นบางส่วนครับ ยังมืดอยู่ดีแต่ว่าเรามีไฟสำรองครับ ไฟสำรองเราก็ ติด พอดูได้ครับ
ไอ้มะนาวบ้าน240ขายโลละ60 70 บาท แล้วก็มะนาวเป็น โลละ1,700ขายโลละ110 บาท หรือยังยังครับ เด้งแล้วก็ปลาเขียวถุงละ100ครับ โอเคโอเคโอเค ปลาเขียวมันรวยเด้อ